น้ำที่เตรียมไว้นะคะ น้ำดื่มของเรานี่แหละเดือดละ เราก็เอาอัญชัน ทั้งสดและแห้ง แล้วก็ใบเตยที่ห่อด้วยผ้าขาวบางลงไปนะคะ กดลงไปเดี๋ยวสารสีม่วงจะค่อยๆออกมาเป็นสีน้ำเงินแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละเขามีสรรพคุณมากมายแหละ ใครที่รักสุขภาพนะคะ ทานได้ ใครที่สนใจนะคะ ถ้าดูในส่วนที่นำเสนอนี้เราไม่เข้าใจ ก็เข้าไปดูที่ YouTube ได้ที่ดวงนภา เก้าหนึ่งสี่ห้าหก ค่ะ แล้วก็ที่ Facebook ดวงนภาเสียงเสนาะนะคะ สาเหตุที่ <laughs> ขวนขวายแล้วก็ทำน้ำสมุนไพรทาน ไม่จริงๆเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ คุณผู้ชม ก็จะมีบัวบกนะคะ ย่านาง แล้วก็ฟักข้าว คือก่อนหน้านี้นะคะ เรามีคนป่วยค่ะ แล้วก็ยังก็ยังป่วยอยู่นะคะ เป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะ เราก่อนหน้านี้เศรษฐกิจดีนะคะ รายได้ดี เราก็มีปัจจัย <laughs> มีสตางค์ซื้ออาหารเสริมนะคะ ให้คนป่วยได้ทาน แต่ว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีรายได้เราน้อยลง เราก็เอ๊ะจะทำอย่างไรดี คนป่วยก็ต้องดูแลนะคะ การดูแลคนป่วยเนี่ยดูแลแล้วเขาไม่มีอาการดีขึ้นนี่เราคนดูแลเนี่ยก็ใจถอดเหมือนกันนะคะ ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ขวนขวายลูกๆก็บอกว่าแม่อยากรู้อะไรแม่ก็เข้าไปดูเถอะใน YouTube มีให้แม่ได้ดูเยอะแยะมากมาย ก็เลยเข้าไปดูว่าอันไหนที่จะช่วยฟื้นฟูคนป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองได้บ้างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตัวเองก็มีปัญหาเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ โดยตัวเองเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอสะสมมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เป็นมีปัญหาเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากัน ชนิดที่ยกหน้าไม่ได้เลยนะคะ จะอาเจียนออกมา เพราะว่าบ้านหมุน <laughs> ตาหูลายหมดเลยนะคะ ไปพบคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยาคลายเครียดบอกไม่เอาดีกว่า เราไม่อยากได้ เราไม่อยากทานยาปฏิชีวนะ เราอยากจะดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติบำบัด แต่ก็เอายาทาเมอริสเมอริสลอนนะคะ ยาแก้เวียนหัวที่คุณหมอจ่ายให้กับคนที่ป่วย เป็นโรคไม่เฉพาะน้ำในหูไม่เท่ากันกับพวกที่มีอาการเวียนหัวค่ะ ไม่ค่อยได้ทาน <laughs> แต่เอาไว้เวลาฉุกเฉิน ซึ่งเราเกิดปัญหาเราก็จะทานนะคะ แต่ว่าเราก็มาเรียนรู้เรื่องราวของการดูแลสุขภาพโดยการใช้ธรรมชาติบำบัด น้ำใบบัวบก น้ำย่านาง ฟักข้าว แล้วก็อัญชันนะคะ นี่แหละที่จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ยอมรับเลยว่าสุขภาพเราดีขึ้นจริงๆ คุณผู้ชมท่านใดก็สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะ เราก็ยังคงอยู่ที่ ดี เอ็น ซี New หนึ่ง นะคะ เข้าไปดูไปพบปะเจอเจอกันได้ หรือว่าที่ Imperial ชั้นห้า ลาดพร้าว เดือดละค่ะ เดือดแล้วนะ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนในช่วงต่อไป